ครับ ก็ขอกราบสวัสดีพ่อพราหมณ์แม่พราหมณ์พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย กับผม บพ.สมพงษ์ ร้อยเอ็ด มื้อนี้ก็มาขออนุญาตเว้าเรื่องฮีตคองประเพณีอีสานต่อจักหน่อย เพราะว่าเดือนนี้ก็เดือน 6 เนาะ คุณพ่อคุณแม่ ต่อจากเล็กจักหน่อย เรื่องประเพณีฮีตคอง เรื่องฮีตเรื่องคองเฮาเป็นเรื่องที่หลีกบ่ได้ บุญ 12 ฮีต 12 คอง 14 นี่ คุณพ่อคุณแม่ต้องติดตามมาตลอด เพราะว่ามันเป็นประเพณีของชาวอีสานที่ต้องรักษาไว้ คันบ่เว้า คันบ่เล่ามาก็สิกลายเป็นตำนาน คุณพ่อคุณแม่ กลายเป็นตำนาน บ่มีผู้เว้า บ่มีผู้ติดตาม ก็สิทำให้ประเพณีเฮานี่กลายเป็นตำนาน เพิ่นว่ากลายเป็นตำนาน ลูกหลานก็สิบ่ได้ฮู้จักการเว้าการจาการไปการมาเป็นจั่งใด ฮีต 12 คอง 14 มื้อนี้ก็ขออนุญาตพ่อพราหมณ์แม่พราหมณ์สุผู้สุคนมาเว้าเป็นบางตอนเฉพาะฮีตกับคองเนาะ คุณพ่อคุณแม่ สำหรับการฮีตเนี่ยครับผม ฮีตคองนี่ ฮีตของชาวอีสานเฮาสมัยเก่าเนี่ย คุณพ่อคุณแม่ เป็นขนบธรรมเนียม จารีตประเพณี หรือแนวทางปฏิบัติของคนอีสานเฮานี่เนาะ คุณพ่อคุณแม่ มื้อนี้ก็สิเว้าตรงตอนฮีต ตอนฮีตคองซะก่อนเนาะ คุณพ่อคุณแม่ เพิ่นมีไว้ว่าจั่งซี้ ฮีตคองเนี่ย <coughs> การประพฤติปฏิบัติฮีต 12 ของชาวอีสาน มีการและคำกลอนไว้จั่งซี้ เพิ่นว่า คุณพ่อคุณแม่ ในภายใน 12 ฮีต 12 เนี่ย 12 เดือนเนี่ย เพิ่นว่าฮีตหนึ่งนั้น ฮีตหนึ่งนั้นถึงเมื่อเดือนเจียง เดือนเจียงเข้ากายมาแขมคาย ฝูงพระสงฆ์เขาเจ้าเตรียมเข้าสิอยู่กำ ปะนะ คุณพ่อคุณแม่ อันนี้เป็นฮีตที่หนึ่งเด้อ ฮีตที่หนึ่ง เดือนยี่ เดือนเจียงเนาะ เพิ่นว่า <coughs> มันหากธรรมเนียมแท้ มีมาตั้งแต่ก่อน อย่าได้ละล่วงเว้น เข็นขอนสิแล่นถึง เพิ่นว่าซั่น คุณพ่อคุณแม่ เพิ่นบ่ให้ขวมให้กาย บ่ให้หลงให้ลืม ฮอดเดือนอันที่หนึ่งก็คือเดือนเจียง เข้ากายมาก็ เพิ่นก็ต้องให้มีพระสงฆ์เขาเจ้าที่เตรียมเข้าอยู่กำเนาะ คุณพ่อคุณแม่ ที่เตรียมเข้าอยู่กำ อันจั่งซี้ก็เป็นธรรมเนียม เป็นธรรมเนียม ถือมาตั้งแต่เก่าแต่ก่อน เพิ่นของพ่อของแม่เฮาพาถือตามมาแต่บรรพบุรุษพู้นล่ะคุณพ่อคุณแม่ เฮาก็บ่ได้ล่วงละเว้น เข็นขอนจิล่วงตามว่าซั่นเพิ่นว่า คันเฮาบ่เฮ็ดตามฮีตคองเฮาก็สิหมดไปนำ ลูกหลานก็สิบ่รู้จัก คุมื้อนี้ก็สิเจริญไปทางวัตถุหลายกว่า ขนบธรรมเนียมประเพณีเฮาก็สิยังเหลือน้อย ถ้าบ่มาเว้ามาเล่าไว้ ลูกหลานก็สิบ่รู้จัก เป็นจั่งใดก็สิมาเว้า เพราะว่าเฮาเป็นคนอีสานเนาะคุณพ่อคุณแม่ มีประเพณีจากบรรพบุรุษ ปู่ย่าตาดึกดำบรรพ์ แม้กระทั่งคุมื้อนี่ก็ยังถือกันฮอดสามเหล่านี่คุณพ่อคุณแม่มีความสำคัญ ภาคราชการก็ถือไปแนวหนึ่ง ภาคกลางภาคนั้นก็เจ้าก็ถือไปเป็นฮีตเป็นคองไป แต่ชาวอีสานเฮาลืมบ่ได้ก็คือฮีต 12 บุญ 12 นี่ล่ะคุณพ่อคุณแม่ เดือนนี้ก็เป็นเดือน 6 เดือน 6 มาก็มาเว้าแต่เรื่องบุญบั้งไฟกัน มื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายของเดือน 6 คุณพ่อคุณแม่ สุดท้ายของเดือน 6 คือแฮม 14 ค่ำ 15 ค่ำแล้วล่ะคุณพ่อคุณแม่ 14 ค่ำแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ สิหมด ใกล้สิหมดเดือน 6 แล้ว บาดนี้ก็บุญบั้งไฟก็ยังอยู่ติดพ่วงมาอยู่บ่ทันหมด ก็เป็นบุญที่ 6 ของเดือน 6 คือบุญบั้งไฟน่ะ แต่มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องฮีตก็คือฮีต 12 เล่าตั้งแต่ฮีตแรกเลย เดือน 1 เดือน 2 เดือน 3 จนฮอดเดือน 6 ฮอดปัจจุบันคือเดือนนี้แหละคุณพ่อคุณแม่ คือเดือนนี้ สิบอกฮอดเดือนนี้ เพิ่นว่าฮีตที่ 2 เด้อบาดเนี่ย คุณพ่อคุณแม่ บางหันเป็นฮีตที่ 1 เอาทวนอีกจักหน่อยเนาะคุณพ่อคุณแม่ ฮีตที่ 1 เพิ่นว่า ฮีตหนึ่งนั้น เมื่อถึงเดือนเจียงเข้ากายมาแขมคาย ฝูงพระสงฆ์ข้าเจ้าเตรียมเข้ามันอยู่กำ มันหากธรรมเนียมแท้นี่ถือมาตั้งแต่ก่อน อย่าได้ละล่วงเว้น เข็นขอนสิแล่นถึง เพิ่นว่า คุณพ่อคุณแม่ เพิ่นบ่ให้ขวางบ่ให้กาย บาดที่นี่ก็ความหมายก็คือเดือนเจียงหรือเดือนอ้ายเนี่ย นิมนต์พระสงฆ์เข้ากำ คุณพ่อคุณแม่ ชาวบ้านก็สิมีการเลี้ยงผี เลี้ยงผีแถน ผีไฮ่ ผีนา ผีดูตอกปูตา คือจั่งเว้าว่าแล้ว ในบุญเดือน 6 นะ เลี้ยงผีปูตอกปูตา เลี้ยงผีบ้านผีเมือง ที่เฮานับถือก่อนตั้งบ้านตั้งเมืองก็มีหลักบ้านหลักเมือง นับถือกันมา บางบ้านก็เฮ็ดมีดอนปู่ เอิ้นปู่ เอิ้นดอน เอิ้นหลักบ้านหลักเมืองมาเป็นผู้รักสมรักษา บาดนี้เพิ่นว่าเดือนเจียงเข้า เดือนอ้าย เดือนเกียง เดือนอ้ายเนี่ย เดือน 1 เดือน 2 น่ะ คุณพ่อคุณแม่ มื้อนิมนต์ ก็สินิมนต์พระสงฆ์มาเข้ากรรม ชาวบ้านก็สิมีการเลี้ยงผีแถน เลี้ยงผีต่างๆ ผีตาแหก ผีตามไฮ่ตามนา ผีปู่ตอกปู่ตาก็ว่ากันไปตามเปิงบ้าน บ้านนั่นบ้านนี้ โน่นบ้านนั่นบ้านนี้ จั่งร้อยเอ็ดนี่ก็สิมีดังๆ อยู่เนาะ ก็คือโนนขวางเนาะ คุณพ่อคุณแม่ ที่ชาวบ้านเพิ่นได้ติดตาม ไปกราบไปไหว้ ไปบนบานศาลกล่าวให้ลูกให้เต้าไปเรียนหนังสือให้จบ ก็ถือว่าได้ผลดีตามผู้มีความเชื่อนะ มีผู้มีศรัทธาเนาะ คุณพ่อคุณแม่ ก็ได้ผลไป ถือว่าเป็นศักดิ์สิทธิ์ไป แล้วบาดนี้ฮีตที่สองนะ คุณพ่อคุณแม่ มากล่าวถึงฮีตที่สองของเฮาบาดนี้ ฮีตหนึ่งนั่น พอแต่เดือนยี่ได้ล้ำล่วงมาถึง ให้พากันหาฟืนสู่คนโฮมไว้พะนะ อย่าได้ไล่ของนี้มันสิสูญเสียเปล่า เข้าของหมู่นั้นสิหายเสี้ยงบ่ยังแท้แล้ว เพิ่นว่า นี่เป็นฮีตที่สองเด้อคุณพ่อคุณแม่ ฮีตที่สอง ก็หมายความว่าจั่งซี้บาดนี้ ว่าเดือนยี่นี่ ให้เอาบุญ เพิ่นว่าให้เอาบุญคูณข้าวคูณลาน บุญคูณลาน บุญคูณข้าว นิมนต์พระสงฆ์มาสวดมนต์เย็นสันเช้า คุณพ่อคุณแม่สวดมนต์เย็นสันเช้า แล้วบาดนี้เมื่อพระสงฆ์เพิ่นสันข้าวแล้ว สันเช้าแล้ว ก็สิมีการทำพิธีสู่ขวัญข้าว ตามฮีตของอีสานเฮา คุณพ่อคุณแม่ สู่ขวัญลาน สู่ขวัญข้าว เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ข้าวเปลือกเนาะ คุณพ่อคุณแม่เนาะ เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ ตามฮีตตามคองเพิ่นเล่าไว้ บาดนี้ชาวบ้านเฮาก็เฮ็ดตามเนาะ คุณพ่อคุณแม่ บางแห่งเพิ่นก็ได้ตะเตรียม ตะเตรียมเป็นประเภทอิหยังล่ะ เชื้อเพลิง เป็นฟืน เป็นหลัว เป็นถ่านอิหยังจั่งซี้ เพิ่นก็หาไว้ นี่ยกตัวอย่างเบื้องต้นเนาะ คุณพ่อคุณแม่ที่มีมาสำหรับคลิปนี้ ก็ได้การฮีต 12 คอง 14 มื้อนี้ก็มาฮอดตอนฮีตที่สองเนาะ ตอนพระมนต์พระมาสัน สวดมนต์เย็นสันเช้า สู่ข้าว สู่ขวัญลานจั่งซี้เนาะ คุณพ่อคุณแม่ มื้อนี้ก็ฮอดแค่นี้ก่อน มื้อหน้าต่อไปก็จั่งมาเว้ากันต่อเนาะ คุณพ่อคุณแม่ ท้ายนี้ก็ขออวยพรให้คุณพ่อคุณแม่พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย จงแต่ประสบความสุขความเจริญ มั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพย์ สู่คู่สู่คน สาธุ